สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel มาบัดนี้กินข้าวก่อนเดินทางนะคุณพัฒนันนะครับเขาก็เชิญชวนมิตรแฟนเพลงมาทานข้าวนะครับ ภาพที่เราให้ดูคือแพรวๆใส่เสื้อสีขาว น้องซันก็เสื้อสีขาวนะครับขาวบริสุทธิ์เลยนะฮะเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์นะครับอ่ะเราไม่ใส่ร้ายกันเนาะเราก็พูดกันตามหลักที่เราเห็นกันตรงๆตรงหน้าของเรานะครับ เมนูอาหารมีอะไรบ้างอ่ะหนึ่งเลยนะครับก็จะมี ไข่มดแดง น่าจะเป็นยำนะครับ เพราะว่า ยำเนี่ยเขานิยมกินกันทางภาคอีสานยำไข่มดแดงแกงส้มอะไรเงี้ยนะฮะหรือก็เป็นแกงอ่อม หรือจะเป็นไข่ผัดใส่ มดแดงเขาเรียกว่าอะไรนะเรียก มดแดงผัดไข่หรือเปล่าใช่ไหมฮะอันนี้คือยำมดแดงนะครับ ซึ่งเป็นเมนูโปรดปรานของแอดดิวด้วยเช่นกันเนาะน้องซันเขาก็ ถ่ายรูปคู่กับแพรวๆแล้วก็กิน กับข้าวอาหารนะครับกับข้าว กับตากับใจกับปากกับท้องนะครับโอ้โหเห็นแล้วดูมีความสุขมากๆเลยเนาะมื้อต่อไปมีอะไรอ่ะ นะครับอาหาร เมนูต่อไปก็คืออะไรเอ่ย เมนูต่อไปคือผัดไข่เยี่ยวม้า หมูสับ โอ้เห็นแล้วน่ากินเลยนะครับแล้วก็มีหมูมะนาวด้วยนะกินกับ ออดิบใช่ไหมฮะออดิบเป็นกับแก้มนะครับแล้วก็มี แกงฟักต้มฟัก นะก็มีไข่มดแดงก็มีประมาณเนี้ยนะแต่ว่า น่ากินนะครับแพรวก็ถ่ายลงโซเชียลบ้านฟ้านะครับดูแล้วน่ากินมากๆเลยนะเป็นตาแซบนะครับมีแต่ของอร่อยนะทานได้เยอะและกันจะได้ลุยกับงานที่ต้องเจอนะครับ การเติมสารอาหารที่ดีให้กับร่างกายนะครับอาหารที่มีประโยชน์เนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้สภาพร่างกายนะครับดีแล้วก็ส่งเสริมให้ตัวเราเนี่ย มีภูมิต้านทานที่ดีด้วยนะครับ อยู่ที่การทานนะทานตรงเวลาทาน อย่างสม่ำเสมอในเวลาที่เรากำหนดไว้ในทุกๆมื้อมันก็ดีต่อสุขภาพนะครับ ก้อยไข่มดแดงนะฮะเห็นแล้วน้ำลายไหลเลยพระเอกนางเอกกินผือด้วยนะจ๊ะแฟนคลับหลายคนก็เข้ามานะครับรสเด็ดเลยมีแต่แนวแซ่บๆเป็นตะคักแท้ป๊าดมีแต่แนวแซ่บๆวันนี้มีงานไหนคะอ่ะก็มีที่โคราชนะครับแฟนคลับก็ถามมาก็มีที่โคราชนะครับซื้อกลุ่มปิดวันที่ วันเนี้ยนะฮะ3วันนะครับซื้อได้เลย129 บาทนะราคา129 บาทกลุ่มปิดนะครับเป็นตาแซบทานให้อร่อยนะครับของอร่อยอร่อยก็ต้องโชว์กันหน่อยเนาะแพรวๆซันนานจะได้เห็นภาพน่ารักแบบนี้นะครับแล้วก็กินข้าวด้วยกันเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะครับ สารอาหารดีต่อร่างกายนะครับจิตใจก็ ดีด้วยเช่นกันนั่นก็คือการ ที่ทั้งสองเนี่ยมีความสุขกับการกินแล้วก็จะส่งผลถึงสภาพจิตใจนะครับทำให้ทั้งสองคนทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับอิ่มท้องอิ่มใจแล้วก็กายใจทุกอย่างพร้อมแล้วก็ลุยต่อไปกับหน้าที่ของเรานั่นก็คือการแสดงโชว์นะครับการแสดง performance ให้กับท่านผู้ชมได้เห็นว่าศักยภาพของหมอลำและลิเกเนี่ยสามารถไปด้วยกันได้อย่างดีนะครับเราไม่สนคำดูถูกไม่สนดราม่านะครับไม่สนอะไรต่างๆเลยเพราะว่าเราคือ S&P นะด้อมนะครับ FC ก็ฝากความหวังไว้ที่ S&P ฝากความหวังไว้ที่แพรวซันนะครับนะในเรื่องของการกินกินดีอยู่ดีเอาให้แบบอิจฉากันไปเลยเนาะคนที่ไม่ชอบก็เอาให้แบบจุกอกแตกตายกันไปเลยนะ <laughs> สำหรับคนที่ไม่ชอบก็ปล่อยเข้าไปเนาะเราไม่ไปแลกอยู่แล้วเราก็เดินหน้าเพื่อทำความฝันแล้วก็สร้างเป้าหมายของเราต่อไปนะกินอาหารให้อร่อยอยู่แบบมีความสุขอิ่มอกอิ่มใจนะครับกินอาหารแล้วมีแรงที่จะผลิตผลงานดีๆต่อไปนี่ก็คือสิ่งที่ดีมากๆสำหรับศิลปินและแพรวซันก็เป็นศิลปินที่เขาไม่กักตัวเองนะเขามีอะไรเขาก็เปิดเผยหมดในเรื่องของอัปเดต story ชีวิตนะครับเขาก็ถ่ายรูปอาหารให้ท่านผู้ชมได้ดูกันบางคนเห็นแล้วก็หิวตามก็เลยเข้ามาคอมเมนต์กันว่าอาหารน่ากินอาหารน่าทานอาหารมีประโยชน์เนี่ยเป็นของแซ่บของชอบของใครหลายคนเลยนะฮะเมนูพวกนี้นะครับนะย้ำอีกทีแล้วกันนะครับเมนูเหล่านี้นะฮะทำกันง่ายดายนะครับทำไม่ยากเพียงแค่ท่านมีสตางค์นะครับเก็บสตุ้งสตางค์ไว้ไปซื้อของตลาดแล้วก็มาทำกินตามแพรวซันก็ได้เนาะเพราะว่าเขากินอาหารง่ายอยู่ง่ายกินง่ายอยู่ง่าย อะไรประมาณเนี้ยนะก็กินตามกันไปนะครับเห็นแล้วน้ำลายไหลจริงๆ <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปอย่าลืมนะฮะ คนที่ขับรถไกลๆนะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะฮะไอ้บริเวณที่มีฝุ่นมีอะไรก็หลีกเลี่ยงกันไปนะบางคนมามอเตอร์ไซค์บางคนมารถเก๋งนั่งในรถเก๋งก็ต้องระมัดระวังก็ดีเหมือนกันถนนลื่นฝนตกแล้วก็เรื่องของ ฝุ่น PM นะครับบางคนเดินทางไกลในช่วงกลางวัน ขับมอเตอร์ไซค์ก็ขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับสวมแมส ดีที่สุดอันเนี้ยขอเตือนเลยนะฮะส่วนในเรื่องของการใช้ชีวิตของศิลปินนะครับก็ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้สติในการดูทุกครั้งนะครับศิลปินอยากให้เราเห็นในด้านไหนเขาก็จะเปิดเผยให้เราดูในด้านนั้นเราก็เสพเฉพาะด้านที่เขาอยากให้ดูนะครับไม่ต้องไปอยากรู้ไม่ต้องไปเผือกเรื่องคนอื่นเอาแค่พอดีพอเหมาะพอควรนะอย่างตัวอย่างวันนี้แอดิวก็ให้ดูศิลปินทานข้าวกันอย่างน่าอร่อยอร่อยนะครับถ่ายรูปน่ารักน่ารักมาฝากแฟนเพลงนะครับมีเมนูเด็ดๆมาให้พวกเราได้ ชื่นชมตลอดเลยมันก็เป็นอีก หนึ่งบริบทเนาะที่ศิลปินเขาอยากจะนำเสนอนะครับในเรื่องของอาหารอร่อยนะครับใส่ใจสุขภาพแล้วก็เดินหน้าต่อไปนะนี่คือแรงผลักดันอย่างแท้จริงเลยนะครับนะนี่คือความสุขสำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ